มื้อนี้มื้อหยังวะแม่งเซ็งอีหลีวะบ่มีหยังเฮ็ด เว้ย เฮ้ ศูนย์ไผอะ
เฮาเป็นซูชิ
ซูชิมโนขี่บอแฮ
คือหูขี้แม่งบ่บักโสม
เฮ้บักไดกันนะฮะ
ฮู้บ่ข้อยชื่อ wassabi
มียาบี
บ่ wassabi
มียาบี
เมยาเบ
มียาเบ
ของติบ่แม่นมียาบิ
เมยาเบ
มียา
ยา
เบ
เฮ้ยไหนอะมีบี
เม ยาเบ
มียา
อา
มันหยังอีกแล้วเนาะ
โย่บักนาว
What's up?
เจ้าบังพี่
พองมึงตาย
นั่นนี่บี
อู้
เมียบี
มียาเบ
เมีย
ยา
Yeah.
แฮ
เมีย
แฮโอ้ ทั่วมึงคือโหดแท้ล่ะ เว้ย เฮ้มึงมันไผวะ
พอสปาปิกา
ฮาปาปิกา
โอ้บักห่า